สวัสดีค่ะ มากลับมาพบกับอินอีกแล้วนะคะ ที่ช่องอินเกมเมอร์นะคะ ทุกคนวันนี้อินพาไปค่ายเรียวนะคะ เออ มันชื่อเกมเกียรติยศแห่งโรม เออ แต่ชื่อภาษาอังกฤษมันชื่ออะไรไม่รู้ค่ะ อ่านไม่ออกเนาะ <laughs> วันนี้มาด้วยทุน สองพัน สามพัน สองพัน เกือบ สามพัน ประมาณนั้น โอเคค่ะ เราไปดูกัน อันนี้มันเป็นเกมใหม่ของค่ายเรียวนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เออ มันจะเข้าไหมหรือยังไง มันจะเข้าดีหรือเปล่า มันจะแบบจะปัวจะปังไหม เออ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะ ไปค่ะ เอา เน็ตตุย เน็ตตุย เอา ยังไงเนี่ย ตุยไปแล้วทุกคน เออ มาแล้วค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ ยังไง เออ ไป กดเทอร์โบไปเลย เปิดเทอร์โบเลย โอ้โห ไหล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  ไหลมา ไหลมา โอ้ได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้ได้มาสี่ร้อยนะ เออ เบ็ดห้าสิบ ก็เข้าดีอยู่นะ หาว่าไม่ได้ <coughs> ยังไงต่อ เออ ไป ได้มาอีกเท่าไหร่ ได้มาอีกร้อยยี่สิบนะคะ อ๋อ มันเหมือน มันเหมือนแบบได้คูณสองหรือเปล่า น่าจะใช่นะทุกคน น่าจะเป็นคูณสอง เป็นบางตัวเนาะ เออ ไป ไปดู ปันไป กดไป วันนี้เราเป็นคนขยันนะ เรากดเอง ไม่เปิดออโต้นะ ไปค่ะ ไปกันต่อ โอ้โห ได้มาห้าร้อย ยังไงต่อ ทำไมเน็ตมันตุยบ่อยจัง เน็ตมันตุยบ่อยมาก เออ มาละ โอ้โห ไปค่ะ เออ สวย เออ ไหลไป มา มาดิ เออ สวย มา ออโต้ห้าสิบทีนะคะ ไปปั่นออโต้กันดีกว่า ห้าสิบที ไปค่ะ ขอ ขอหน่อย ขอหน่อย เออ ยังไง โอ้โห ไหลรัวๆ ไหลรัวๆ โอ้โห ไหลอะไหลไปเลยอะคือแบบไม่หยุดให้เราเลย คือไหลไหล <laughs> คือไหลไปเลยอะ เออ อุ้ยได้อะไรมาสองพัน ได้อะไรมาสองพัน เออ ปั่นไปปั่นมาปั่นจนงง ได้อะไรอะ โอ้ ได้เฉย อ๋อ ได้อีตัวถือ ถืออะไรเนี่ย ถือค้อนเหรอ หรือถืออะไรสักอย่างเนี่ย ทุกคน ได้เพิ่มมาสองพัน งงมาก ปั่นไปปั่นไปไม่รู้เลยได้อะไร โอ้โห มาแล้วทุกคนเข้า free spin แล้วค่ะ เข้า free spin แล้ว เออ เรามาดูกัน กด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 มัน เราจะได้อะไรบ้าง เออ ได้หมุน ได้เก้าหมุน มา โอ้โห มาถึงก็ได้วายสองตัวเลย ไป ไปกันต่อ เออ เออ ให้มันได้แบบนี้ สวยค่ะ เลิศค่ะ ไป ได้เท่าไหร่ ไหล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 ไปไหลไป ไหลไปอย่าหยุดนะ ไหลไปอย่าหยุด ขอร้อง <laughs> เออ ได้มาพัน พันสามเนาะ ได้พันสาม เออ มา โอ้โห มาค่ะ เหลืออีกกี่หมุน เหลืออีกสามหมุน มา ขอสองหมุนสุดท้ายเนี่ย สวยๆ เออ โห เลิศ เลิศ เลิศมาก ขอหมุนสุดท้ายนะ หมุนสุดท้ายนี้ขอแบบปังๆ หมุนสุดท้ายขอแบบปังๆ โอ้โห มันปังจริง โอเคค่ะ วันนี้เรามาทุนน้อยเราได้แค่นี้ก็ต้องไปถอนก่อนนะคะ ฝากทุกคนกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อินด้วยนะคะ เอาไว้เป็นการแจ้งเตือนเวลาอินลงคลิปใหม่ๆเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า